เราเรียกตัวเองว่าเราเป็นโรงเรียนสอนเทคโนโลยีนะครับ เราอยาก ช่วยทุกคนสร้าง skill ที่กำลังเป็นที่ต้องการในตลาด แรงงานทุกวันนี้นะครับพร้อมกับช่วยองค์กรสร้างเราชอบเรียกว่าเป็น
อืมครับ
workforce of the future นะครับโจทย์คือตอนนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วแล้ว
ครับ
คนชอบคิดว่าจบมหาลัยแล้วไม่ต้องเรียนแล้วนะครับ สุดท้ายกลายเป็นคนที่เรียนที่สุดตอนนี้คือคนที่อยู่ในองค์กรนะครับ
อืม
Skooldio ก็เลยให้ความสำคัญกับตรงนี้ครับพอโควิดเข้ามาปุ๊บจริงๆภาพเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ การเข้าไปสอนของเราจริงๆมีทั้งโหมดที่เป็นออนไลน์คอร์สเป็นคอร์ส on demand อย่างที่อาจารย์เจริญบอกนะครับ
ครับ
แต่เราก็ยังมีส่วนหนึ่งที่จริงๆแล้วเรายังเข้าไปจัดอบรมให้ในองค์กรนะครับคือต้องบอกว่าจริงๆองค์กรในไทย
อืม
เขายัง prefer อยากให้มีอาจารย์มายืนหน้าห้องมาช่วยโค้ชโปรเจกต์เขาอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เลยยังมี operation อยู่ตรงนั้นค่อนข้างเยอะซึ่งพอโควิดมาปุ๊บจริงๆเราโดนค่อนข้างเร็วคือเราไม่ได้ต้องรอจนทุกคน work from home ต้องบอกว่าระหว่างทางเราพยายาม build มาเรื่อยๆเช่น
ครับ
เราบอกว่าเป็น blended ได้ไหมให้คนเรียนคอร์สออนไลน์เราก่อนแล้วตอนเราเข้าไปจริงๆเราจับไม้จับมือลงมือทำเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าเราเริ่ม
อืม
build มาสักพักแล้วแต่พอโควิดมาก็เหมือนที่คุณยุ้ยบอกนะครับมันเหมือน จะเอาไม่เอา <laughs> ยังไงก็ต้องทำ
<laughs>
ทีมก็เลยไป research มานะครับเราพยายามออกแบบตัว live workshop ของเราใหม่ key คือ ต้องบอกว่าเวลาเราสอนอะไรที่เป็น skill มันต้องลงมือทำพอลงมือทำมันกิจกรรมกลุ่มเนาะเราออกแบบการเรียนคือเราบอกว่าเอ้ย
ครับ
active learning ที่เมืองนอกเขาบอกว่าเป็นโมเดลการเรียนรู้ที่ดีเนาะคือเรียนไปต้องลองทำไป reflect ตัวเองเข้าใจว่าทักษะนี้ตกลงจะเก่งขึ้นมันต้องทำยังไงนะครับมี peer learning เราฟังจากอาจารย์อาจารย์พูดอย่างตอนทำกับเพื่อนเพื่อนอธิบายอีกแบบนึงให้เราฟังใช่ไหมเราก็อยากจะเก็บ
ครับ ครับ อืม
element ต่างๆเหล่านี้ไว้นะครับเราหายไปอยู่เกือบเดือนนะครับไปซุ่มลองใช้ Zoom ทุกท่าลองใช้ Microsoft Teams ลองใช้ทุก tool ลองทุกอย่างตกลงท่าไหนมัน work ที่สุด
ตกลงอันไหน
นะครับ
work สุดครับสำหรับคุณ
จริงๆสำหรับเราที่ run workshop เรายังใช้
ต้าฮะ
Zoom อยู่ครับเพราะว่า Zoom มี
Zoom work ฮะ
ตัว breakout room เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเรียกอาจารย์ทุกคนมาขอรื้อ pedagogy การเรียนการสอนใหม่เพราะบางมุมของกิจกรรมเนี่ยมันโอเคที่ถ้าเป็นออฟไลน์แล้วเราปล่อยเขาคุยปล่อยเขา run ฟรีได้แต่พอออนไลน์มันไม่ได้เราต้อง
ใช่ ครับ
check in กับเขาบ่อยๆกิจกรรมเคย run 20 นาทียาวๆ break down 5 นาทีทำ step นี้กลับมา check in กันก่อน
อืม
step ที่ 2ทำ
ฮะ
check in กันก่อนเนาะเราก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆเช่นเนื่องจาก tool ทุกอย่างที่เขาใช้มันออนไลน์อยู่แล้วแปลว่าระหว่างที่เขาทำอาจารย์ตอบได้หมดใครทำอะไรอยู่ใช่ไหมเราก็จะมีซิกบอกเขาว่าถ้าใครต้องการความช่วยเหลือนะเอาไอคอน
ครับ อืม
SOS สีแดงไปวางไว้ตรงมุมแล้วเราจะ
เออ good idea นะครับ
ส่องอยู่แล้วเราเห็น
เออฮะ
ก็ไปช่วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับวิธีการเรียนการสอนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นพอเรา
ฮะ
set mood and tone การเรียนให้เป็นแบบนั้นทั้งหมดมันกลายเป็นเฮ้ยทุกคนแบบนั่งจ้องจอเขม็งเลยรอเมื่อไหร่ฉันจะโดนเรียก
<laughs>
สุดท้ายกลายเป็นเกือบทุกเวิร์กช็อปตอนนี้ที่เราลองกลับขึ้นมา
ครับ
run เป็นออนไลน์กลายเป็น feedback ที่ออกมาเราเก็บ
ครับ
Net Promoter Score อะไรของเรากลายเป็นคะแนนดีกว่าเดิมทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเขา engage กว่าเดิมมากเขาโฟกัสกับการเรียน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันมีข้อดีของมันอยู่และถ้าเราดึงมาใช้ได้และเราปรับการเรียนการสอนให้เหมาะจริงๆออนไลน์ก็
ครับ
work มากในระดับหนึ่งนะครับอันนั้นจริงๆเป็น
อืม
ตัวฝั่งที่เป็นเวิร์กช็อปละกันฝั่งออนไลน์จริงๆเราก็มีช่วยนะครับออนไลน์จริงๆพอโควิดที่ปุ๊บตอนนั้นเราคุยกับทีมผมเอาทีมmanagement ของผมทั้งหมดมานั่งคุยกันว่าเอ้ย เราควรจะแบบดันขายคอร์สออนไลน์ไหมเพราะจริงๆโจทย์หนึ่งที่ทุกคนพยายามทำคือโควิดอยู่บ้าน upskill กันเถอะทุกคนว่าง upskill กันเถอะ
ครับ ครับ
ทีมผมบอกว่าเป็นผมผมก็คงไม่อยู่ใน mood upskill อะเงินก็ไม่ค่อยจะมี
<laughs>
คืออยากสถานการณ์เปลี่ยนทุกวันผมว่าคนคงไม่ได้
ครับ ครับ
upskill เราก็แบบเอ้ยงั้น
ไม่ได้อยู่ในมูดนั้นอืม
เรา CSR เลยดีกว่านะครับเราก็มาคุยว่าเอ้ยจริงๆมหาลัยอาจารย์เขาปรับตัวกันเยอะมากอยู่อาจารย์หลายคนไม่คุ้นเคยเทคโนโลยีนะครับเราก็ออกแคมเปญใหม่เลย
ครับ
Skooldio for you ถ้าคุณเป็นอาจารย์มหาลัยนะถ้าคุณสอนวิชาเทคโนโลยีที่คอร์สของเราตอบโจทย์นะครับ
อืม ครับ
เขียนอีเมลมาหาเรา ส่ง syllabus มาให้ดูเราขอเช็ค syllabus หน่อยนึงไม่ใช่ใครมาขอเรียนฟรีก็ได้ส่ง syllabus มาเราขอเช็คว่าคุณสอนหัวข้อนี้จริงสอนเขียนโปรแกรมเรื่องนี้สอนใช้ฐานข้อมูลเรื่องนั้นแล้วเราก็ส่งโค้ดให้เด็กๆเขาไปเรียนฟรีอาจารย์จะได้
อืม
save ไปหน่อยนึงขยะนี้อาจารย์ไม่ต้องสอนเอง มันมี2อย่างเนาะการเป็นบริษัทที่สร้าง Impact ด้วยเทคโนโลยีคือผมว่า
อืม
เราต้องพยายาม balance ทั้ง2ขานี้ไปด้วยกัน ผมเห็นด้วยกับคุณยุ้ย 100% ว่า edtech ที่ดีที่สุดมี Impact เยอะที่สุดปกติมักจะไม่ใช่บริษัทที่ tech จ๋า
อืม
แต่เป็นบริษัทที่เข้าใจว่าเทคโนโลยีมันจะเข้าไปช่วยทุก stakeholder ได้ยังไง นะครับจริงๆคือเวลาเราพูดถึงแพลตฟอร์มการเรียนเนี่ยเราต้องคิดถึงตั้งแต่
อืม อืม
เด็ก
อืม
ที่เขาต้องเข้ามาเรียนปัญหาของเด็กคืออะไรง่ายมากผมบอกได้เลยการที่คุณบอกเด็กว่านั่งดูวิดีโอนี้20นาทีนะมันจะไม่เกิดขึ้นเขาจะคลิกไปกดดู
อืม อืม อืม
YouTube เขาจะไปทำอะไรอย่างอื่นอีกเยอะมากที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์เขา
อืม
ทำให้เขามี motivation มากพอที่อยากจะเรียน ถ้าเป็นเด็กที่เล็กหน่อยเรียนอยู่ที่บ้านต้อง homeschool
อืม อืม
พ่อแม่มีบทบาทในการเรียนกับเด็กยังไงแพลตฟอร์มเรา
อืม
support อะไรพ่อแม่คือถ้า expect ว่าพ่อแม่แค่มานั่งดูลูกเรียนผมว่าอาจจะไม่ work แต่ถ้าเราสามารถส่งสถิติส่งตัวเลข ส่ง alert ไปบอกพ่อแม่ได้ว่าเรารู้นะว่าลูกคุณเปิด YouTube ดูอยู่ตอนนี้ลูกคุณไม่ได้ active อยู่บนแพลตฟอร์มของเรา
อืม
มันจะทำให้การ active แล้วก็ดีขึ้นได้ไหมนะครับหรือในมุมคุณสอนเองนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าความเป็นครูความเป็นอาจารย์จริงๆเขาสวมหลายบทบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นบทบาท
อืม
lecturer คือยืนพูดให้ content บทบาทที่เป็นโค้ชเฮ้ยเด็กมีปัญหาเด็กติดเรื่องอะไร
อืม
ค่อยๆปรับช่วยถามช่วยไกด์ให้เขาคิดได้เองให้เขาเก่งขึ้นได้เองนะครับหรือเป็นในมุมที่ปรึกษาผมใช้คำอย่างนี้แล้วกันหลายครั้งการเรียนของเด็ก ไม่ได้ติดเรื่องเทคโนโลยีเด็กอาจจะไม่ได้ไม่ติดเรื่องคอนเทนต์แต่เด็กติดปัญหาอื่นๆในชีวิตเขาซึ่งจริงๆผมว่าครูที่ดีส่วนใหญ่เนี่ย มันมักจะเป็นครูที่มีคุณลักษณะเนี้ยคือเข้าใจในปัญหาอะไรบางอย่างของเด็กให้โอกาสเด็กทำให้เด็กเขารู้สึกว่าเขาได้รับการ
อืม
empower เอ้ยครูเชื่อว่าเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่า
ครับ
เราเป็นออนไลน์ทั้งหมดบางที element พวกเนี้ยมันจะขาดหายไป
อืม
สุดท้ายระบบที่ดีที่สุดมันเลยไม่ใช่ระบบที่ tech จ๋าที่สุดแต่มันเป็นระบบที่ออกแบบ
อืม
user experience มามันจะออฟไลน์ด้วยก็ได้สุดท้ายออฟไลน์กับออนไลน์มันจะต้อง
ครับ
blend เข้าหากันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าสำหรับ short term หลังโควิดอันนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เจริญเห็นด้วยกับคุณยุ้ยนะครับ
ครับ
มีโจทย์ที่เราเองต้องอีกเยอะในมุมของมนุษย์กับเทคโนโลยีตกลงเราจะ
อืม
ชิ้นเดียวกันได้ยังไงนะครับเทคโนโลยีกับการเรียนการสอนทำยังไงให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้มากที่สุดรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงบทบาทของผู้ปกครองเด็กครู
ครับ ครับ
สร้างคอนเทนต์ทุกคนต้องปรับหมดนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่มาแน่ๆอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมอยากชวนคิดมากกว่าคือภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่เชิงระบบอันนึงที่ผมว่าเริ่มมาแน่ๆผมว่าตอนนี้จริงๆเทรนด์ของอเมริกามาแล้วเริ่มมีมหาลัยปิดตัวลงนะครับเนื่องจาก demand ของการเรียนระดับมหาลัยมันเริ่มลดลง
ครับ
นะครับคนเริ่มไปเรียนสายอาชีพทำนู่นทำนี่ไปทำงานได้เร็วขึ้นในขณะเดียวกัน question ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือถ้าในเมื่อมหาลัยระดับโลก MIT Harvard เขาเอาคนที่เก่งที่สุดออกมาสอนออนไลน์แล้ว
ครับ
ทำไมคุณยังควรไปอยู่ในมหาลัยที่ สอนโดย professor ที่อาจจะเก่งแหละแต่อาจจะไม่ใช่คนสอนเก่งที่สุดหรือเปล่านะครับแต่มันมีอันที่ดีกว่าอยู่คุณควรจะไปเรียนอันนั้นไหมโจทย์เดียวกันนะครับเมืองไทยเรามีปัญหาเรื่องมหาลัยที่
อืม
demand เริ่มลดลงหลายคณะหลายมหาลัยเริ่มค่อยๆทยอยลดสเกลตัวเองลงนะครับจริงๆผม
ครับ ครับ
ถ้าสถิติไม่ผิดปีนี้เด็กที่ยื่นadmission จะเข้ามหาลัยเนี่ยผ่านระบบ TCAS จริงๆก็ลดลงจากเดิมอีกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น แปลว่า demand มหาลัยลดลงคำถามคือเรายังต้องมีครูที่สอนเก่งนะผมใช้คำว่าสอนเก่งก่อนนะเรื่องวิจัยเราอีกเรื่องหนึ่งครูที่สอนเก่งครบทุกวิชาอยู่ในมหาลัยเรามหาลัยเดียวหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วอาจารย์ที่เก่งที่สุดคนนึงเขาอาจจะอยู่มหาลัยไหนก็ได้เอาคอร์สออนไลน์เขามาสอนกับเด็กทุกคนแล้วบทบาทหน้าที่ของอาจารย์ในแต่ละมหาลัยอาจจะเปลี่ยนไปเรามีหน้าที่เหมือนกระตุ้นการเรียนรู้คอย
ครับ อืม อืม อืม
check in กับเด็กคอยทำ one on one กับเด็กนะครับตอบคำถามเด็กโค้ชทำโปรเจกต์หรือเปล่านะครับผมว่าอันนี้เป็นภาพเชิงระบบภาพใหญ่ที่ผมว่ามันน่าจะกำลังเปลี่ยนไปนะครับซึ่งมันก็จะไปล้อกับไอ้ที่เราคุยเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กหรืออะไรที่กระทรวงเขาต้องดูนะครับผมว่าสุดท้ายคือพอเราได้ทดลอง
ครับ ครับ อืม
พอเรารู้ว่าออนไลน์ไม่ได้แย่อย่างที่คิดแล้วมันมีวิธี integrate ที่ค่อนข้างดี ระบบจะยังทำงานแบบเดิมอยู่หรือเปล่าผมว่าอันนี้เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ยิ่งถ้าเราบอกว่าเรา define education ว่าเป็น lifelong learning ตลาดใหญ่มากครับ
อืม ค่ะ
ตลาดเด็กอะไรทั้งหมดผมว่าเด็กสมัยนี้จริงๆแข่งขันสูงกว่าเดิมนะครับ
อืม
สมัยพวกเราก็เรียนขำๆเนาะเด็กสมัยนี้เรียนในโรงเรียนเสร็จต้องเรียนเทควันโดต้องเรียนเล่นบาสต้องตี
<chuckles>
ต้องเรียนหลายอย่างมากแล้วจริงๆผมเห็นช่วงโควิดเนี่ยมีแอปเนาะซ้อมเล่นบาสเลี้ยงลูกบาสไปแตะนู่นแตะนี่มีแอป
<chuckles>
เนี่ยเรียนเล่นเรียนเทควันโดเรียนออนไลน์ผมเห็นไอ้โฆษณาพวกนี้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
คือถ้าบอกว่า define education เป็น lifelong เยอะมากเด็กตลาดใหญ่มาก
อืม